ดีค่ะวันนี้นะคะก็เจอกันอีกแล้วนะคะแม่โบก็พามาเก็บผักค่ะในสวนนะคะก็เริ่มได้ผลผลิตแล้วนะคะก็ผักสลัดนะคะเก็บได้แล้วนะคะ อันนี้ค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือ ผักชีฝรั่งค่ะ ยังเล็กอยู่นะคะยังทานไม่ได้นะคะ แล้วก็ ที่ได้ผลแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือพริกนะคะ นี่นะคะ ดกมากเห็นไหมคะ เดี๋ยวนะคะให้ดู นี่ พริกดกมากและลูกใหญ่ด้วยนะคะ แต่เผ็ดนะคะอันนี้ถั่วลันเตานะคะเริ่มออกดอกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาเก็บตัว สลัดตัวนี้ค่ะ แล้วก็ อันนี้นะคะ นี่นะคะเห็นแม่โบตัดไปบาง ใบแล้วนะคะมีตัดไปทานไปบ้างแล้วนะคะ ก็จะเป็นผักคล้ายๆคะน้านะคะแต่มันจะแข็งๆนิดนึงนะคะ ส่วนอันนั้นก็เป็นผักสลัดเหมือนกันค่ะ อ่า แล้วก็อันนี้ต้นหอมนะคะออกดอกแล้วนะคะ และที่อีกอย่างหนึ่งที่แม่โบอยากให้ดูนะคะ นี่ดูเลยค่ะ หัวไชเท้าของเรานั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ หัวขึ้นเต็มเลยนะคะมีหัวแบบโผล่มาเต็มเลยค่ะเห็นไหมคะ นี่หัวไชเท้าของเรา เดี๋ยวเราจะลองถอนนะคะวันนี้แม่โบจะทำก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ แล้วก็จะเอาตัวนี้นะคะไปใส่นะคะหัวไชเท้าเห็นไหมคะ ขึ้นมาสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ แบบดินดินไอ้นี่เลยค่ะดินแตกเลย เฮ้อันเนี้ยยาวเลยค่ะ นู่นฝั่งนู้นก็มีนะคะ เยอะนะคะหัวไชเท้า ทำแกงส้มก็อร่อยต้มจืดก็อร่อยนะคะ หญ้าเดี๋ยวดึงหญ้าออกก่อนนะคะ นี่เห็นไหมคะหัวไชเท้า อ่า นี่ค่ะ อ่า ฝั่งนู้นก็ สะระแหน่นะคะ แล้วก็กุ้ยช่ายนะคะ ใบมะกรูด แตงกวา โน่นสามี เดี๋ยวเราจะมาตัดนะคะ เอาหัวไชเท้า เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราดึงได้เลยไหมเดี๋ยวแม่โบจะลองดึงดูนะคะ อ่ามันไม่ได้ยาวนะคะ มันเป็นหัวสั้นๆแบบนี้นี่เองนะคะเพิ่งปลูกปีแรกนะคะเดี๋ยวจะเอาไปสักสามหัว หัวไชเท้า นี่ค่ะ อ่าหัวไชเท้านะคะ อันนี้ได้สองหัวแล้ว เดี๋ยวเลือกอีกสักหัวหนึ่ง เอาหัวใหญ่ๆนะคะ เอาหัวนี้นะคะ อ่า นี่ค่ะ เราจะไปทำก๋วยเตี๋ยวกัน หัวไชเท้า หัวไชเท้า นี่นะคะ สามหัวพอค่ะ ก็หัวไม่ยาวนะคะ แต่ว่าอ้วนอยู่นะคะ อวบกำลังดี แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอาอีกอย่างหนึ่งก็คือผักสลัดนะคะ คอบสลัด เวช นี่มันเบียร์ฮัลโหล อ่า แล้วก็นี่มีพริกอันนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ผักปลูกกินเองนะคะ ส่วนมะเขือเทศก็เริ่มออกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูมะเขือเทศนิดนึงค่ะ นี่มะเขือเทศเริ่มออกลูกแล้วนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เริ่มออกลูกแล้ว อ่า เดี๋ยวเรามาตัดผักสลัดกันนะคะ เอาไปสักหนึ่งหัว เดี๋ยวเราไปตัดกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้หัวไชเท้าแล้วนะคะ สามหัวพอนะคะ เพราะว่าแม่โบใส่หัวราดิเชียนไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตัดนะคะ ตัว เอ่อสลัดนะคะ หัวแรกนะคะของปีเลยค่ะ นี่ แต่แดนหัวใหญ่มากนะคะ อันนี้จริงๆปล่อยไว้อีกมันก็จะใหญ่ไปอีกนะคะ เราเอาไปแค่หัวเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่โบก็พาเพื่อนๆมาเก็บผักนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินก่อนค่ะ บ๊ายบาย